สวัสดีค่ะพบกับ channel คำสิง Family นะคะทุกคน นี่เห็นรองเท้าไหมเบสมาทำอะไรเบสเอามาขายนะคะ ใครสนใจ ซี เอฟ คู่ละหนึ่งร้อยบาทไม่ใช่นะคะ วันนี้เบสมีแผนการค่ะ เพราะว่าทุกคนบอกว่าพี่เบสแกล้งโบ๊ทหน่อยแกล้งโบ๊ทหน่อยนะคะ แต่ว่าโบ๊ทไปโรงเรียนนะคะ วันนี้เราก็เลยไม่อยากทำให้แบบเสียเวลาไง เราก็เลยหยิบรองเท้าโบ๊ทนะคะ ออกมาจากห้องเก็บของ ซึ่งตอนนี้มีทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะคะ ยี่สิบ คู่ แผนการวันนี้ก็คือว่าเบสจะเอารองเท้าของโบ๊ททั้งหมดนะคะ ไปซ่อน แต่ว่าถ้าซ่อนในบ้านอ่ะมันก็จะง่ายไปเพราะว่ารองเท้าตั้ง ยี่สิบ คู่ยังไงก็หาเจอเบสก็เลยจะไปซ่อนรอบหมู่บ้านนะคะ รอบหมู่บ้านหลักๆ ก็คือจะมีสนามเด็กเล่นสระว่ายน้ำแล้วก็แบบสวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้างๆบ้านอะไรเงี้ย เราจะซ่อนตามจุดต่างๆ แล้วก็ให้โบ๊ทไปเดินหา แต่ว่าเบสอะกลัวแบบจะทำหายจริงๆไง เบสก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเบสอาจจะซ่อนทีละข้าง แล้วก็ให้โบ๊ทหาอีกข้างนึง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราซ่อนทั้งคู่อย่างเงี้ย แล้วถ้ามันหายจริงๆอะก็เสียดายตังค์อยู่นะทุกคน เราหยิบไปข้างเดียวนะ หยิบไปทีละข้าง อุ้ยไม่รู้ถนอมเลย การแกล้งครั้งนี้บอกเลยว่า ถ้าสมมุติว่าโบ๊ทอะหาไม่เจอใช่ปะเบสก็จะภารกิจแบบ complete แต่ถ้าโบ๊ทหาเจออะเบสก็จะ mission fail ถูกปะถูกปะตากล้องถูกเนาะเออเนาะ กลับมาปุ๊บนางจะเจอรองเท้าอยู่แบบนี้ แล้วนางอ่ะจะไปซ้อมบอลใช่ป่ะเลิกเรียนอ่ะ แล้วนางก็จะมาเห็นว่าอ้าวรองเท้ามีไม่ครบข้าง อีกข้าอีก อีกข้างนึงมันหายไปไหนนะคะ นางก็จะแบบเฮ้ยโวยวายนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะเราจะเอาไว้อย่างนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าแบบเขามีแบบคนเก็บทำความสะอาดหมู่บ้านใช่ป่ะแล้วเขาไม่เห็นแล้วเขาหยิบไปทิ้ง อันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะปู ฉันฉันทำตามหน้าที่ ฉันทำตามแฟนคลับขอไม่ใช่ความผิดฉัน ไปค่ะ กลัวงูอ่ะ เห็นปะเห็นปะเอ้ยเอ้ยไม่เห็นไม่เห็น มองจากตรงนี้ก็ไม่เห็นผมไม่รู้หรอก คู่เนมาอยู่หลังต้นไม้หน้าบ้านนะคะ อย่าบอกใครนะ ไป ตรงนี้เหรอ สีดำไหมจะได้เนียนๆ เอาไว้ใต้ท้องรถจะเอารองเท้าอะค่ะ มาแบบซ่อนๆตามนี้ไม่ต้องทิ้งนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เราบอกเขาแล้วว่าอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ มันไม่ลึกใช่ปะสนุกอะจิ้งจกจิ้งจก ฉันไม่ทำแล้วตากล้องมีจิ้งจกฉันกลัว มันอาจจะไม่เจอก็ได้เว้ยระวังที่แบบใกล้ๆอ่ะ จริงๆเรื่องมันไม่รู้พี่ว่ามันเห็นปะมันไม่เห็นหรอกเพราะสีแดงเหมือนกันอะนี่นะคะข้างข้างสุดท้ายไว้นี่นะ ครบยี่สิบคู่ตอนนี้นะคะทุกคนเบสก็เดินเอารองเท้าของโบ๊ทนะคะไปซ่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ตอนที่เบสเดินไปซ่อนเนี่ยคือแดดก็ส่อง ยู วี ก็ส่องนะคะหน้าก็เริ่มหมองคล้ำนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยท้องเราว่างๆอยู่นะคะเบสก็เลยจะทานตัวนี้เลยค่ะทำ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 คอลลี่พัทไลโคพีนนะคะของพี่วินนี่ทุกคนเห็นพี่วินไหมนี่นะคะพี่วินตัวนี้นะคะทุกคนเป็นคอลลาเจนเกรดพรีเมียมนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะช่วยแก้ปัญหาผิวหมองคล้ำผิวแห้งหน้ามันเป็นสิวนะคะเหมาะมากๆสำหรับคนที่กำลังทำงานหรือคนที่กำลังเรียนอยู่นะคะที่แบบนอนดึกตื่นเช้าตัวนี้ช่วยได้ค่ะและใครนะคะที่ผิวหมองคล้ำไม่สดใสนะคะทานตัวนี้นะคะก็จะทำให้ผิวของเราใสขึ้นเนียนขึ้นแล้วก็นุ่มขึ้นด้วยนะคะวิธีทานก็ง่ายๆนะคะเราก็หยิบขึ้นมาหนึ่งซองใช่ไหมคะแล้วเราก็ฉีกนี่นะคะแล้วก็ใส่น้ำนะคะที่เราเตรียมเอาไว้เทลงไปเลยพอเราเทหมดแล้วใช่ไหมคะทุกคนเราก็คนนะคะเพื่อให้มันละลายเข้ากับน้ำนะคะวิธีง่ายมากๆเบนแนะนำนะคะให้ทุกคนทานตอนที่ท้องว่างนะคะเพราะว่าจะเห็นผลได้ดีค่ะเพราะว่ามันจะดูดซึมได้ดีที่สุดเลยนะคะทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนและใครนะคะที่สนใจนะคะหาซื้อได้ง่ายมากๆเลยค่ะกล่องเล็กแบบนี้นะคะมีทั้งหมดสามซองค่ะราคาเก้าสิบเก้าบาทนะคะหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะและกล่องใหญ่แบบนี้นะคะมีสิบห้าซองนะคะราคาสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะหาซื้อได้ที่ Boots Watsons Tops ร้านยาชั้นนำและร้าน Beauty Shop ทั่วประเทศค่ะไม่รู้ว่าตอนที่โบ๊ทกลับมานะคะโบ๊ทเขาจะเป็นยังไงถ้าเขารู้ว่ารองเท้าของเขาหายไปนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราไปรอดูตอนที่โบ๊ทเขารู้ดีกว่าว่ารองเท้าเขาหายจะเป็นยังไง
One hour later.
มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้ว
หายเลยเนี่ย
มานี่เข้าทางนี้ก็ได้ไม่เห็นต้องเข้าทางนู้นเลย
อะไรถ่ายเลยนะ มันกินไปแล้วว่าไม่ต้องกินต้องต้องอย่างนี้
ทำไมก็นี่รองเท้าแก ฉันเอาไปอีกข้างไปโยนทิ้งแล้ว
ได้เหรอ
ใช่ อ่ะบอกให้ก็ได้บอกให้ก็ได้
เนี่ย
ฉันเอาไปซ่อนแต่แกหาเองถ้าแกหาไม่เจอ
ในบ้านหรือข้างนอก
ไม่บอก ไม่บอก
บ้านหรือข้างนอก
หาเองไม่รู้
ไปทุกคน
แล้วแกจำได้เหรอว่ามันมีคู่ไหนบ้างอะ
จำได้
ถ้าแกเอามาวางไว้ไม่ครบเป็นคู่คู่นะถือว่าแพ้ หยิบถึงหรือเปล่าประเด็นอะ
มันเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว ไม่เนียน ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะคะ โอ้ยโอ้ยแมงมุมแมงมุม นะครับเห็นรองเท้าสตั๊ดไหมครับ เขาเอาไปซ่อนตรงไหนบ้างครับ ทำไมมันง่ายจังเลยนะ
แกไปซ้อมบอลไม่ทันแน่ปึก <laughs> สมน้ำหน้า ถ้าแกไปซ้อมบอลไม่ทันนะปึก
ตอนนี้อย่าคิดว่าซ้อมบอลหรือบนหัวรองเท้ามากกว่าเนี่ยอยู่ไหนอ่ะโอ้ย
สมชื่อ เดินผ่านไปเฉยไม่เอาไม่บอกไม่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 กลับไปกลับไปกลับไป อะไร <laughs> ไม่บาย ขนาดนี้ยังฝึกอ่ะ
ทำไมคุณโง่จังอะครับ
คุณนั่นแหละ เดินผ่านไปเฉยๆ ดูรองเท้ามันดิดูมันปลาดิทุกคนใครอยากจบคลิปนี้ใครอยากซื้อต่อเอ้ยหรือใครอยากได้ฟรีนะคะคอมเมนต์ข้างล่างมันไปแจกให้หมดเลย
ไม่เห็นมีเลยโอ้
โถแอ๊กทำเป็นไม่เห็นไอแอ๊กไอแอ๊กเอ้ย ฉันซ่อนอยู่ใต้สระว่ายน้ำอ่ะ เออ ต้องว่ายลงไปเอาแล้ว
ไหนอะ
ข้างใต้เลย แต่แกมองไม่เห็นมันสีเดียวกัน
ไม่รู้อะ
เอ้า
ฝนตกแล้วเนี่ย ฝนตกแล้วอยู่ไหนสักฮะ อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ ทำไมมันเจอง่ายจังอ่ะ
ต่อไปอยู่ในบ้านแล้วอ่ะไปแค่นี้แหละเพราะว่าฝนตก ไปหาเอง
เอ๊ะดูสิ
มันยังไม่เห็นเว้ย มันยังไม่เห็นตรงมอไซค์ไม่บอกแล้ว
ตรงนี้ไม่มีด้านหลังมีหรือเปล่า โอ้โห เฮ้ยทำไมด้านหลังมันมีอะครับคุณทำไมคุณซ่อนไม่เนียนอะ เอาคู่นั้นก่อนแล้วกัน ผมฝึกเหรอ
เดี๋ยวแฟนคลับไม่รู้
ข้างหลังภาพหรือเปล่า อยู่ข้างหลังภาพเปล่า คืนสาม
อืม
ต่อไปเราจองสีแดงไว้ก่อนเลย
สังเกตดีๆสีแดง มันเปียกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
<laughs> เนียนเหลือเกิน ได้มาแล้วครับ
เดินผ่านหลายรอบแล้วมองดิ
อยู่ไหนอ่ะ โอ้ข้างไหนอ่ะ
นี่
ถามยายดิ ยายรู้ไหม
เตี้ยอีกเอาเตี้ยอีก เตี้ยอีกมองไม่เห็นอีกปึ๊บเตี้ยอีกเอาเอาไง
เย้
ไปยี่สิบคู่ครบ
เก็บด้วยใครมาวางเก็บด้วย
แกเก็บเองเลยแก
เก็บเองเก็บเอง
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะทุกคนรองเท้าเนี่ยก็ได้กลับมาคู่กันแล้วก็เหมือนขั้นกูไงนะ เพราะว่าตอนเช้าอ่ะเบสกินพี่วินใช้คำว่ากินเลยนะคะทีเดียว <laughs> เบสกินของพี่วินไปแล้วตอนเย็นมันก็ต้องกินของพี่ไบร์ทสิคะไม่มีพี่ไบร์ทได้ยังไง นี่เลยค่ะคอลลี่กูต้าซีพัสนะคะตัวนี้ของพี่ไบร์ทนะคะทุกคนเห็นหน้าพี่ไบร์ทไหมอยากเน้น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 พี่ไบร์ทให้หน่อยเน้นเน้นพี่ไบร์ทให้หน่อยนะ <laughs> ตัวนี้นะคะเป็นกูต้าไทโอนเนี่ยแหละค่ะแต่เป็นกูต้าเกรดพรีเมียมนะคะที่ดีจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ดีแล้วก็ไม่ปลอดภัยเนี่ยเบสก็ไม่กล้าทานแล้วก็ไม่กล้าแนะนำใช่ไหมคะคือก่อนหน้านี้เบสก็นอนดึกบ่อยใช่ไหมคะแล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยเป็นสิวพอเป็นสิวเนี่ยมันก็เป็นรอยสิวใช่ไหมแต่ตัวนี้เนี่ยช่วยในปัญหาของรอยสิวจุดด่างดำนะคะทำให้หน้าเราเนี่ย bright ขึ้นแบบแบบพี่ไบร์ทเลยนะคะเหมือนกินแล้วมีพี่ไบร์ทมาอยู่ข้างๆอะไรอย่างนี้นะคะแกะซองแล้วนะคะแล้วก็เอาออกมา หนึ่งถึงสอง เม็ดนะคะทุกคนทานก่อนนอนนะคะก็จะได้ผลดีมากๆเลย คอลลี่กูต้าซีพัทของพี่ไบร์ทนะคะหาซื้อได้ง่ายมากๆเลยค่ะแบบซองแบบที่เบสทานอยู่นะคะราคาแปดสิบเก้าบาทหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะแล้วก็แบบกล่องแบบนี้นะคะราคาสามร้อยห้าสิบหกบาทนะคะหาซื้อได้ที่บูธวัตสันท็อปร้านยาชั้นนำและร้านบิวตี้ช็อปทั่วประเทศค่ะไม่อยากให้ใครมาคั่นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ขอตัดต่อนะคะตัดต่อพี่ไบร์ทตรงนี้นะคะแล้วก็พี่วินตรงนี้นะคะเบสบอกเลยว่าทานคู่กันนะคะพี่วินกับพี่ไบร์ทเนี่ยสองตัวนี้นะคะจะช่วยส่งเสริมการทำงานของกันและกันให้ดีขึ้นมันก็จะทำให้ผิวของเรานะคะใสขึ้นแบบ double เลยทีเดียวเพราะว่ามีพี่วินกับพี่ไบร์ทอยู่ข้างนะคะเราก็จะฟินแล้วก็แบบอ๋อฟินไม่ไหวแล้ว สำหรับใครที่เป็นสิว หน้าหมอง ผิวไม่เรียบไม่เนียน ต้องตัวนี้เลยค่ะ คอนิพัทไลโคพีน ของพี่วินนั่นเอง และใครที่อยากผิวนุ่มชุ่มชื้น ต้องตัวนี้เลยค่ะ กูต้าซีพัทของพี่ไบร์ทนั่นเอง ทานของพี่วินของพี่ไบร์ทคู่กัน ช่วยปรับให้ผิวเราขาวขึ้น ใครที่อยาก boost ผิว คู่นี้ช่วยได้จริงๆค่ะ หรือน้องๆคนไหนที่ต้องนั่งวินมอไซค์ไปเรียน ยืนรอรถนานๆ ตากแดด ต้องทานสองตัวนี้เลยค่ะ คอลลี่พัทไลโคพีนของพี่วินทานตอนเช้านะคะทุกคน ส่วนคอลลี่คูต้าซีพัทของพี่ไบร์ทนะคะ ทานก่อนนอนนะคะ นี่ และถ้าใครนะคะอยากมีผิวสวยผิวใสสุขภาพดีนะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ หรือสอบถามกันได้ค่ะ ที่เพจ Colly Collagen นะคะ หรือ แอดไลน์ แอท Colly Collagen นะคะ และที่สำคัญนะคะทุกคนอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ในซองด้วยนะคะ เพื่อลุ้นรับ iPhone แล้วก็ทองคำทุกเดือนนะคะ หรือติดตามรายละเอียดได้นะคะที่ Facebook Colly Collagen นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณ Colly Collagen ด้วยนะคะ ที่ทำให้เบสมีพี่ไบร์ทแล้วก็พี่วินมาอยู่ข้างๆสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็แกล้งโบ๊ทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง KAMSING Family ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่ไบร์ทพี่วิน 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 พี่ไบร์ทพี่วินนะคะทุกคน บ๊ายบาย